สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำตัวเครื่องอบเจลนะคะค่ะ รุ่นนี้นะคะมีชื่อรุ่นว่า K1 นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น ตัวหลอดไฟ LED นะคะ ตัวนี้ตัวเครื่องจะ 36 วัตต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะคะว่าหน้าตาของเครื่องเป็นยังไงว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ ข้างในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวกล่องจะมีตัวเครื่อง และ อีกหนึ่งตัวก็เป็นตัวปลั๊กนะคะ ที่ต่อกับตัวเครื่อง เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตัวนี้ใช้งานกันยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะ ความพิเศษของเขานะคะ จะเป็นหลอด LED หลอด LED ตัวนี้จะเป็นหลอดไฟรุ่นใหม่ค่ะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ ตัวหลอดไฟของเขาเนี่ยจะเป็นโคม ตัวโคมตัวนี้ทำให้แสงสว่างเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในตัวหลอด ส่วนฐานเนี่ยสามารถถอดได้ก็ลักษณะอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าฐานถอดได้เนี่ยเราสามารถเอาครอบที่เท้าได้เลย หรือว่าบางท่านอ่ะไม่สะดวกที่จะถอดก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เอาฐานติดไว้อย่างนี้ ติดไว้เหมือนเดิม แล้วก็สอดเข้าไปค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้กับเท้าเนี่ยเราถอดฐานจะดีกว่านะคะ ส่วนตัวฐานเนี่ยเอาไว้ใช้กับมือดีกว่าค่ะ ตัวเครื่องนะคะก็จะมี ตัวนี้ก็คือตัวนี้สามารถเปิดปิดได้นะคะ โดยปกติส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเครื่อง LED เนี่ยถ้าตัวที่เป็นเซ็นเซอร์เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีตัวเปิดปิด ก็คือสอดมือเข้าไปแล้วก็ติดเอามือออกมาก็ดับเลย แต่ตัวนี้สามารถกำหนดการเปิดปิดได้ แล้วก็หมุนตั้งเวลาได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูกันอีกทีว่าใช้งานกันยังไงนะคะ ตัวนี้ ในตัวของเขาเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ ความพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถเสียบได้ทั้งสองด้านนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวสวิตช์ของเขามีทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะคะ เนี่ยค่ะ โอเค เพราะว่าทำไมถึงทำแบบว่า ถ้าเกิดว่ามีด้านซ้ายด้านขวาอย่างเงี้ย มันจะสะดวกก็คือเวลาเราเสียบสายไฟเนี่ย สายไฟจะได้ไม่มาเกี่ยวบนหน้าเรา แต่ถ้าเราเสียบไปด้านเนี้ย มันก็จะ ลงที่ข้างโต๊ะได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่าการใช้งานยังไง ตัวนี้ก็เสียบเข้าที่ตัวเครื่องได้เลยนะคะ เสร็จแล้ว ถ้าแนะนำจริงๆนะคะก็อยากให้เสียบไว้เลยไม่ต้องถอดเข้าถอดออกนะคะแล้วก็ปิดที่สวิตช์ของตัวปลั๊กไฟเลยหรือว่าจะถอดที่ปลั๊กดีกว่าไม่ต้องมาถอดตัวนี้ออกจากตัวเครื่องนะคะเพราะว่าการที่เราถอดเข้าถอดออกบ่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้ตัวขั้วตรงนี้หลวมได้นะคะเสียบไว้ตลอดเลยไม่เป็นไรค่ะ ตัวนี้ก็เสียบเข้าแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเปิดเสียบให้ดูใหม่อีกที เนี่ยค่ะ เสียบเข้ามาแค่นี้ เนี่ยค่ะ ไฟก็จะติดขึ้นมาแล้วนะคะประมาณนี้เสร็จแล้ว ถ้าเราจะใช้งานเนี่ย นะคะการตั้งเวลาของเขาเนี่ยไฟจะตัวไฟที่กำหนดจะเป็นสีม่วงอมชมพูนะคะสีชมพูอมม่วงขอโทษทีค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากได้แค่10วิก็ประมาณเท่านี้นะคะ10วิ เราต้องการมา15วิ หมุนมา ที่15วิ30วิตัวนี้พิเศษของเขาก็คือเขา มีตัวที่กำหนดเวลาที่ค่อนข้างละเอียดนะคะเครื่องส่วนใหญ่เนี่ยจะมี10วิ15วิขอโทษทีค่ะ10วิ30วิแล้วก็60วินะคะเครื่องส่วนใหญ่แต่ตัวนี้ตัวเครื่องจะมีทั้ง10วิ15วิ30วิ แล้วก็เพิ่มมา เรื่อยๆนะคะจนถึง90วิเลยนี่ค่ะ พอเราตั้งเวลาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดเปิดก็ได้ กดเปิดก็ลักษณะนี้ นะคะ กดเปิดได้เลยก็ไฟก็ลักษณะนี้ค่ะ นี่ถ้าเรากดเปิดนะเนี่ยสังเกตว่าไฟเขาจะค่อนข้างสว่างมากนะคะเพราะว่าเขามีตัวโคมด้วยนะคะตัวโคมก็ตัวข้างๆนี่ให้ความสว่างมากขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่กดแค่ตั้งเวลาเนาะเอามือเข้าไปได้เลยก็ติดเหมือนกัน เนี่ยค่ะ เครื่องก็จะทำงานเลยตัวเซ็นเซอร์ค่ะ เอาออกมาเครื่องก็จะดับเลยนะคะเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะคะพอเราสอดมือเข้าไป ตัวเครื่องก็จะติดเลย เอามือมา ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีพัดลมที่เป่าของเขาในตัวนะคะจะมีพัดลมอ่อนๆที่อยู่ในตัวเครื่องนะคะเพื่อทำให้เครื่องเนี่ยเวลาเราใช้งานนานๆเนี่ยเครื่องก็จะไม่ร้อนค่ะส่วนเครื่องนี้นะคะชื่อของเขาก็คือ CHUJIE นะคะก็ตัวนี้นะคะถ้าเพื่อนๆสนใจ ถ้าเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อนะคะก็ดูได้ที่www. นะคะ memorynail.com ค่ะขอบคุณค่ะ